มากินมาม่า พี่แบมต้มมาม่าสองห่อเด้อมื้อนี้ เพิ่งจะมาถึงร้านหิวข้าวแต่เช้าเลย กินมาม่าแต่เช้าเลยจ้า มาม่ารสอหย่างเกาะ เย็นตาโฟนะจ้า ลูกชิ้นก็เฮ็ดเองจ้าเมื่อวานเห็นพี่เนตกินมาม่าอยาก พี่แบมก็คืออยากอุ้ยสองห่อได้หลายเด้เนี่ยเส้นมี มึงดูจ้า ลูกชิ้นทำเองจ้าลูกชิ้นหมู อืมน้ำก็ยศ ลูกชิ้นหมูพี่แบมเฮ็ดเองมึงดูจ้ะ เด้งดึงได้เนี่ย อืม บ่จ้ะลูกชิ้นพี่แบมเฮ็ดเอง อืม ก็ได้กินข้าวหมอเด้ มาเด้อจ้ากินเสร็จก็จะทำความสะอาดร้านนะคะ จะแซ่บบ่จ้ามึงดูอืม พริกป่นข่อยไปใส่ พริกป่นนะคะใส่พริกป่น มาเด้อบ่มีผัก เดี๋ยวเอาช้อน ตักพริกป่น ถ้าช้อนเปียกอย่าไปตักพริกป่นนะคะเดี๋ยวเป็นราค่ะเดี๋ยวพริกป่นขึ้นรา ถ้าไม่มีช้อนก็เทเอาแบบพี่แบมนี่แหละ เดี๋ยวพริกป่นใส่กระปุกเนาะ คิดว่ามันหน่อยมันบ่พอสิใส่กระปุก มาเด้อจ้าทุกคนจ๋า มีหยังสิเว้าม้อยม้อยหอยสังให้ฟัง เฮ้ยดึงดู แซ่บ ถ้าสิกินเรือนี่ สวัสดีจ้ามาเจอกับพี่บ๋อมแบ๋ม วันนี้พี่แบมจะพามากินอะไรคะ อู้มาม่าค่ะ มาเด้อจ้าทุกผู้สุคนบ่เอิ่นบ่เอิ่นเป็นไรซื้อเด้เพราะว่า เอฟ ซี หลายเหลือเกิน ท่านเอิ้นสุผู้สุคนนี่คือสิบ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวคือบ่สิบ่ได้กินมาม่าดอกเด้อ อืม แซ่บจ้าแซ่บ อืม เย็นตาโฟจ้า เส้นหมี่เย็นตาโฟ บ่ได้เฮ็ดเองหรอกจ้ามาม่า พี่แบมมักน้ำคุกกิ๊กจังสิล่ะจ้ะ ถามว่าโอเคบ่รสชาติมันเข้มไปพี่แบมใส่น้ำตาลไป ครึ่งช้อนกาแฟนี่แหละจ้ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นพี่แบมเฮ็ดเอง ลูกชิ้นหมู ถ้าเป็นลูกชิ้น สิบ่ค่อยได้กินเงินพี่แบมแล้วจ้ะ เพราะว่าพี่แบมเฮ็ดเองเนาะ มีเครื่องเฮ็ดอยู่ ก็เลยมาเฮ็ดเฮ็ดไว้อะถ้ามีเวลาก็สิเฮ็ดไว้ใส่ซองฟรีซไว้ เพราะว่าบ่อยากซื้อเขาจ้ะ มันแพง ลูกชิ้นแพงอยู่เด้ เฮาเฮ็ดกินเอง เฮาเฮ็ดลูกชิ้นเด้งเป็นอยู่ แซ่บบ่แซ่บมันก็ปลอดภัยเนาะเฮาเฮ็ดเองแต่ว่าท่านเขาเจ้าเฮ็ดขายอยู่นี่ก็ก็ปลอดภัยเด้อจ้ะแต่ว่า เนาะอย่าไปคิดมันย้านตายสิได้ตายนำเขาบ่ กินแล้วก็สิเก็บร้าน ดูดฝุ่น มาเปิดร้านแต่เช้า ถ้ามีผักนี่ ห่อเดียวก็อิ่ม จริงๆแล้วกินห่อเดียวก็อิ่มเด้เนี่ย หากย้านเจ้าของบ่อิ่มเบิ่งดูต้มตั้งสองห่อ สิกินหมดบ่ล่ะพี่น้อง แต่หุ่นพี่แบมก็กินหมดอยู่ดอกเนาะ ช่วงนี้อืม น้ำน้ำน้ำ ช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าอากาศเริ่มหนาวเนาะดูแลเจ้าของสุขภาพเจ้าของกันเด้อจ้าทุกคนจ้า ไปใส่มาใส่กะ ระวังสุขภาพใส่เสื้อผ้าให้มันหนาวให้มันหนาๆพอ ถ้าถ้าอากาศเย็นแล้วเราใส่เสื้อผ้าหนาบ่พอเนี่ยเราจะไข้เราจะเป็นหวัดได้ง่ายเป็นอีหลีเด้จ้ะ บ่เกี่ยวกับพักผ่อนบ่เพียงพอบ่บ่เพียงพอเด้ถ้าเราใส่เสื้อผ้าบ่บ่ ร้อนพอ บ่เฮ็ดให้ร่างกายเราอบอุ่นพอนะเราจะไข้เด้อจ้ะ อืม โทษเด้อจ้ะมันเผ็ด กินก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นกินมาม่านี่ก็คือนมห่อน้ำจีนเนาะ พี่แบมเฮ็ดลูกชิ้นปลาไว้อยู่เด้ ก็เจนน้ำจีนกินอยู่จังมือ สองห่อก็อิ่มได้จ้ะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วอือก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยเตี๋ยว เวลากินง่ายก็กินง่าย แต่จริงๆแล้วพี่แบมเป็นคนกินง่ายเด้อจ้ะกินง่ายอีหลี หิวหิวมากเนี่ย แต่บ่มีกับข้าวบ่เรื่องมาก ปลากระป๋องป๋องหนึ่งราดข้าวก็แล้วบ่ต้องปรุงบ่ต้องหยัง หรือไม่ก็มาม่าก็แล้ว เพราะว่า ชีวิตพี่แบม สิอยู่ร้านหลายกว่าเด้อจ้ะอืม ลองดู กินจำนี่ก็มี ไรโควิด สิสิอยู่ร้านหลายกว่านะจ๊ะ อยู่ร้านหลายกว่าอยู่บ้าน ก็สิกลับบ้านได้ก็สองทุ่ม สองทุ่มก็ไปกินข้าวแลงกับแฟน เพราะว่าบ้านพี่แบมกินข้าวแลงนำกัน ก็บ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็จบแล้วจ้ะเวลา บางมื้อแทบสิบ่ได้ เฮ็ดกับข้าวมาเลย มีมาม่ามาก็แล้ว แต่เรา อืม หมดอีหลีจ้ะ หมดอีหลีหมดอีหลี แต่เราก็ดูแลเราเองซื้อผลไม้สดมากิน บำรุงเจ้าของบ่ให้เจ้าของขาดสารอาหาร แต่รุ่นนี้ก็บ่ขาดสารอาหารดอกเนาะรุ่นพี่แบมแม่เบิ่งหุ่นแหน่ อยู่หอดมือแรงเลยเนี่ย กินซ้ำนี่พี่แบมอยู่หอดมือแรงเลยจ้ะ ยิ่งถ้าบ่มีลูกค้า พี่แบมแห้ง บ่ได้ใส่พลังเนาะ มันอยู่ได้หมดมือ ซื้อนมมาไว้ ซื้อนมมาไว้เอา เฮาเฮ็ดงานนวดเฮาต้อง เหมือนกับว่า ให้ร่างกายเจ้าของนะบ่หิวตลอดจ้ะเฮาต้องซื้อของมาตุนไว้ ไปได้บักม่วงมา เขาลดเหลือลูกละสิบคน สิบคนเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ห้าสิบบาทจ้ะ เขาลดก็เลยไปซื้อมาพี่แบมมากินบักม่วงพันเนี่ย จักมาจากประเทศใดบุ เก็บเม็ดมันไว้อยู่เด้หน่วยสุกๆมันอ่ะ เก็บไว้จะไปปลูกเมืองไทยจ้ะ ไปปลูกอยู่สวนเนาะถ้าได้กลับบ้านเกิดบ่เกิดกะยาให้แต่ได้เอาไปหมดอีหลีจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะบ่มีหยังมาเมาม้อยเด้อจ้ะมากินก๋วยเตี๋ยวไม่กินมาม่าให้เบิ่งน่ะหมดอีหลีจ้ะหมดอีหลีขอบคุณที่รับชมพี่แบมเด้อจ้าขอบคุณค่ะ